ตอนนี้ก็กาแฟขึ้นมาแล้วเห็นไหม มีครีมาอันนี้เราจะใช้ไฟอ่อน หลังจากตอนแรกเราจะใช้ไฟที่ค่อนข้าง แรงนิดนึงเพื่อให้น้ำมันเดือดเนาะ พอมันเดือดเสร็จแล้วเราค่อยหรี่ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะ น้ำกาแฟ ออกมา ดีเลย นะ ถ้าเสียงแบบนี้ก็คือน้ำข้างล่างหมดละก็ปิดไฟได้ อันนี้ในกรณีที่เป็นเตาแก๊สก็คือปิดไฟ แต่ว่าถ้าเป็นเตาที่เป็น hot plate เราก็จะ ใช้ไฟอ่อนตั้งแต่ตอนที่ น้ำกาแฟขึ้นมา เพราะว่าพวก hot plate พวกนี้เขาจะมีความร้อนอยู่บนตัวหน้าเตา มันก็จะช่วยระบายความร้อนขึ้นมาแบบ ไม่เยอะมาก มันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้ให้ดู นะ ตัวนี้เหมาะกับสายโชว์นะคะ ไม่ต้องเปิด นะ มีครีมาสวยงามค่ะ